เห็นหรือยังหมู่ว่าพวกมันทำอะไรไว้บ้างเนี่ย ดูหน้าเพื่อนฉันสิไอเชนเนี่ยมันคิดว่าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีตำรวจมันก็เลยไม่กลัวอะไรเลยไง หมู่ต้องลากมันเข้าคุกให้ได้ ทั้งไอริ้วล้อแล้วก็คนสั่งการ ถ้าขังลืมมันได้เนี่ยจะยิ่งดีเลย
คุณพบพอจำหน้าคนร้ายได้ไหมครับ
ถ้ามึงยังไม่อยากตาย มึงรีบออกไปจากห้วยจระเข้ซะ ถ้ามึงยังดื้อด้าน มึงได้ไปลงนรกแน่ อ๋อ ไอ้เว้ย
ถ้าเจออีกทีอาจจะจำได้ครับหมู่
งั้นเดี๋ยวไปทำแผลก่อนแล้วค่อยไปแจ้งความเลยครับ
ครับ พลอย จะไปไหนอะ
ก็จะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องไง
พลอยพลอยเดี๋ยวพลอย หมู่ครับตามพลอยไปก่อนเลยครับเร็ว
นี่หมู่ จะมาช่วยฉันจับคนร้ายหรือจะมาขวางฉันกันแน่เนี่ย
มาขวาง ถ้าคุณยังใช้อารมณ์อยู่แบบนี้คุณไม่มีทางชนะใครเขาได้หรอก ต่อให้คุณเป็นฝ่ายถูกก็ตาม
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าฉันจะชนะหรือจะแพ้ แต่ฉันต้องการให้กำนันเชิดกับไอเชนเนี่ยมันรู้ว่าฉันก็รู้ทันมันเหมือนกัน
คุณรู้แล้วยังไงอ่ะ คุณจะเอาคอไปพาดเขียงรอให้มันสับลงมางั้นเหรอ คุณมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว มีใครกลัวคุณบ้าง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขารู้ไง ว่าคุณไม่มีหลักฐานคุณมีแต่สัญชาตญาณ ซึ่งสัญชาตญาณเนี่ย มันเอาผิดจับใครไม่ได้ เชื่อผมสักครั้งเถอะนะ คุณอยู่นิ่งๆ เพื่อความปลอดภัยของคุณแล้วก็คุณภพ ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ฉันถามจริงๆเหอะ ฉันหวังพึ่งตำรวจได้จริงๆเหรอ
BUGABOOINTER